บรรจง ขอโอกาสถามธรรมด้วยครับ จากอำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการปฏิบัติธรรมอย่างไรถึงจะบรรลุธรรมขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงสุดไม่ต้องมาเกิดบนโลกมนุษย์อีกเพราะโลกมนุษย์ยุ่งเหยิงวุ่นวายมากครับ ยกศรัทธาขึ้นก่อนลูกเหมือนเรื่องบวกนี่นะ ยกศรัทธาขึ้นก่อน ศรัทธาในพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โดยถ่ายเดียว ศึกษาหาความรู้ ในหลักคำสอนและปฏิบัติตาม ถ้าพระรูปไหน อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยสอนทางมรรคทางผล ลูกก็เข้าไปกราบไปไหว้เพราะลูกอยู่ถึงขั้นอยู่อยู่ไกลจน พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ ถ้าลูกเห็นพระ ผู้ที่ท่าน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย ลูกเอานวโกวาทมาศึกษาก่อนเรื่องพระวินัยของพระ ถ้ามีพระไตรปิฎกฉบับประชาชนลูกก็มาศึกษาดู เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้มีความศรัทธามากขึ้น ลูกจะไป ไอ้นั่นบอกว่าเห็นพระไม่ดีก็เกิดเบื่อหน่ายไม่อยากนับถือพุทธศาสนาลูกจะคิดอย่างนี้ เมื่อเห็นพระไม่ดี นั่นเลยเรายิ่งสำเนียกดูจิตดูใจตัวเอง เราจะยกระดับเราขึ้น รักษาพระพุทธศาสนาตามหลักคำสอนของพระองค์เพราะมีในตำรา ถึงเราจะไม่ไม่รู้ไม่แจ้งแต่ตำรามีนะลูกนะเอาตามตำราก่อน หลวงปู่เป็นอย่างนี้ในฆราวาส มีความเชื่อความเลื่อมใส ตอนแรกก็ยังไม่มากนะลูกนะแต่ว่าก็เชื่อเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องอะไรเป็นปกตินั่นแหละมันยังไม่เข้าจิตเข้าใจโน้นจนปฏิบัติธรรมต้องดูปฏิบัติไปเรื่อยปฏิบัติไปเรื่อยความเชื่อความเลื่อมใสเริ่ม แน่นเข้าไปหนักแน่นเข้าไปหนักแน่นเข้าไปพอจิตเริ่มเข้าสู่ การเป็นสมาธิเริ่มชุ่มเย็นนี่ทำนองนี้แหละ มันก็เลยเป็นอีกแล้วไอ้เขาเรียกว่า อีกแบบ แบบหนึ่งนะลูกนี่คือบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในทางโลกนะ จนจิตรวมเข้ารวมเข้ารวมเข้าแล้วชุ่มเย็นนี้แหละเห็นผลแล้ว ความศรัทธาก็ยิ่งมีเดิมอยู่แล้วไงลูกมันก็เสริมเพิ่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 มขึ้นมา คือตอนแรกมันก็ยังไม่ไม่ได้ถึงถึงระดับเรื่องมรรคเรื่องผลแต่ความศรัทธาก่อนลูกศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ศรัทธาไปเรื่อยศรัทธาไปเรื่อยตอนนี้ที่ศรัทธาหนักก็เมื่อที่หลวงปู่ป่วย เป็นโรคหัวใจ แล้วก็เลยตายตายแล้วก็เลยท่านพญายมในนิพพานเอาลงไปในนรก นี้เลยตอนนี้แหละที่ลงแบบสุดโต่ง จึงขอท่านพญายมนายนิรบาลมาบวช เพราะในนรกนั้นมีแต่พระกับอุบาสิกาตกนี่ เห็นชัดเลยได้ยินแต่โบราณโบราณว่าพระตกนรกนี้ อุปมาอุปไมยเนี่ยราวตากผ้า จีวรเท่ากับต้นตาลใกล้จะหักแล้ว เป็นจริงอย่างนั้น ตั้งแต่สมัยพุทธกาลโน่นลูกเนี่ยตั้งแต่สมัยพุทธเจ้ายังอยู่โน่นโน่นแหละ พระจะไปรวมกันจุดนั้นจุดนั้นจุดนั้นหรือลึกกว่านั้น ที่เป็นมหาอเวจีนรก สองพันร้อยกว่าปี แทบจะไม่มี ช่องว่างให้เห็นเลยมีแต่พระ เนนอุบาสิกาใส่ชุดขาว ร้องโอดโอยหวยหวนอยู่นั่นนะ มันก็ลงที่ พอลงปั๊บก็กลับมาก็ขอเออขอเธออยากจะตายคาพระเหลือง คือเราก็พูดง่ายๆว่าเราก็อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ย เรื่องพระวินัยเรื่องอะไรนี่เราก็เป็นมาตั้งแต่ นานแล้ว แต่อายุสิบเก้าปีที่เราบุกบรรพชาครั้งแรกนู่นนะ มันก็เลยแน่นในพระวินัยตลอดตลอดตลอดนะ แล้วก็ไม่เคยว่าจางไปไหนสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเช้าทำวัดเย็น ถ้ามีเวลาเดินโยกมนั่งภาวนาคือเสริมอยู่ตลอดตลอดไม่ไม่มีคำว่าคาตกบกพร่องไปไหนมันก็เลยเป็นพร้อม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 หมด นี่แหละเรื่องของเรื่องมันพอเขาขึ้นมาบวชตอนนี้ก็ปั๊บเลยเริ่มเลยล่ะ เอาจริงเอาจังแล้วตอนนี้นี่ก็เรียกว่าศรัทธานำหน้า เชื่อเรื่องมรรคเชื่อเรื่องผลศรัทธากล้าไม่คิดที่จะมาเกิดอีกถ้า ยังไม่สามารถ ทรงมรรคทรงผลในปัจจุบัน แม้ตายแล้วปั๊บก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์หลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ หลวงปู่จะไปเกิดในเทวโลก รู้สึกตัวว่าเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนก็ตาม หรือเป็นพรหมก็ตาม เมื่อรู้สึกตัวเกิดปั๊บก็จะภาวนาละกิเลสปั๊บเลยนี่หลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ ที่ลูกถามว่าทำอย่างไรจึงจะบรรลุธรรมขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงขั้นสูงสุดเอาศรัทธานำหน้าไงลูก หลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นของมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซึมซับไปเรื่อยแน่นไปเรื่อยๆฮะ ถ้ามีความศรัทธานำหน้านะลูกนะ ถ้าความศรัทธาไม่มี เป็นไปไม่ได้ใช้คำนี้ เพราะอินทรีย์ไม่แก่กล้าพละห้าอินทรีย์ห้าจะไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าความศรัทธาขึ้นก่อนปั๊บนี่แหละ ถึงมรรคถึงผลได้อย่างรวดเร็วเชื่อพุทธเจ้า เชื่อเรื่องว่าเออพุทธเจ้าตรัสว่านี่บุญนะนี่บาปนะคือเชื่อหมดเลยนรกเป็นอย่างนี้สวรรค์เป็นอย่างนี้พรหมโลกเป็นอย่างนี้อรูปภพเป็นอย่างนี้นิพพานเป็นอย่างนี้คือเชื่อว่าบุญมีบาปมีนะนรกสวรรค์มีนิพพานมีนะ คือเชื่อ ทำบุญก็ได้บุญทำบาปก็ได้บาปทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วเชื่อแบบนี้ ยอมทุกสิ่งทุกอย่างคือมอบกายถวายชีวิตนี่เรียกว่าศรัทธากล้า แม้นตาย ก็จะไม่หันไปทำความชั่วอีก พูดง่ายว่าแม้มีพวกพญานาคทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพจะมาฆ่าถ้าเธอนับถือพุทธศาสนายอมตายเลย ทำนองนี้นี่นี่เรียกว่าศรัทธากล้าลูกพอเข้าใจไหม ถ้าศรัทธาแบบนี้ปั๊บนำหน้าปั๊บนี่แหละอินทรีย์ห้า อินทรีย์แก่กล้าพละกำลังเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่ว่าอินทรีย์ห้าพละห้า เบื้องต้นของมันลูกอยู่จุดนี้ จะไม่มีคำว่า อะไรล่ะขาดตกบกพร่องหรือ อะไรที่ทำให้เสื่อมจาก ทางเดิน ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเลยลูกจะตรงต่อตรงต่อนิพพานตรงต่อนิพพานหลวงปู่เป็นอย่างนี้ เวลาที่เกิดอะไรขึ้นก็ตามเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ไม่คิดที่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก หลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ ใครจะว่าผิดใครจะว่าไอ้ใครจะว่าเราไม่ถูกใครจะว่าเราบ้าเราบ้องน้อมเข้ามาสู่ตัวเองระลึกถึงพุทธเจ้า เราปฏิบัติตามนั้น ลงตรงนั้นปั๊บเลยใครจะว่าเราบ้าเราบ้อง เราก็ฟังอย่างเดียว มีสติรู้ตัวอยู่ว่าเดี๋ยวนี้เราปฏิบัติเราบ้าเราบ้องไหมตามหลักคำสอนไหมมีความทะเยอทะยานอยากไหม จะไม่อยากอะไรนะลูกนะจะอยากสิ่งเดียวก็คือพระนิพพาน เพราะการนับการระลึกถึงพระนิพพานเป็นการระลึกที่ไม่ผิด ยิ่งระลึกยิ่งใจอาจหาญจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์เวลาตายแล้วก็จะไปเกิดในเทวโลกเพราะมนุษย์มันยุ่งเหยิง หลวงปู่จะเป็นแบบนี้เหมือนที่ลูกถามทำนี่แหละ เพราะหลวงปู่เบื่อหน่ายโลกมนุษย์ ผัวเมียต้องทะเลาะเบาะเวงกันฆ่ากันลูกไม่ดีก็ด่าพ่อด่าแม่ บางทีพ่อไม่ดีก็เอาลูกเป็นเมียบางทีลูกก็ฆ่าพ่อบางทีพ่อก็ฆ่าลูกก็โอ้ยสารพัดยุ่งเหยิงวุ่นวายโกหกหลอกลวงสารพัดไม่มีความสัตย์ความจริงหลวงปู่จึงเกิดความเบื่อหน่ายฟังนะลูกนะความศรัทธาพร้อมกับความเบื่อหน่ายจะคู่กัน เมื่อความศรัทธากับความเบื่อหน่ายคู่กัน นี่ เบื้องต้นแห่งการทะเยอทะยานอยากในทางมรรคทางผลพระพุทธจะเป็นอย่างนี้ ตัดสินใจปุ๊บปั๊บเลยเรานี่นะ เอาตอนนี้จะไม่อยู่ทางโลกแล้ว เราต้องเข้าใจได้ว่านี่การที่อยู่ทางโลกเนี่ย ถ้าจิตมันไม่สามารถที่จะรับโลกได้เนี่ยมันอยู่ทางโลกไม่ได้นะ คือหลวงปู่จะอยู่ทางโลกไม่ได้เลยนะ บรรพชาเท่านั้น สาธุบัพพชาสาธุบัพพชา เน้นในจิตในใจหลวงปู่บวชดีนะบวชดีนะ มีแต่การบรรพชาอุปสมบทเท่านั้นที่จะหลีกลี้หนีจากการเบียดเบียนด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจความคิดของตัวเองทิ้งให้หมด กิริยาท่าทางตัวเองทิ้งให้หมดเอาธรรมเข้ามาครอง ทั้งกายด้วยทั้งวาจาด้วยทั้งใจด้วย ก็คือเอาหลักคำสอนอย่างเดียวความคิดของตัวเองเป็นเปรตเป็นผีเป็นอัปปีทั้งสิ้น เอาหลักธรรมหลักวินัยหลักคำสอนพระเจ้ารวมเข้ามา ถ้าสิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติไม่ทำสิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าอนุญาตเราจึงทำคำพูดคำจาอะไรก็ตามต้องพร้อมพร้อมพร้อมหมดด้วยในสัมมาวาจาเต็มภูมิแห่งการเป็นพระเป็นสมณะต้องอาจต้องหาญเหมือนผู้เป็นบิดามารดาคือพระพุทธเจ้า จึงจะสามารถที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลและไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดได้ ถ้ายังห่วงโลกมนุษย์อยู่ยากลูกนะ หลวงปู่ไม่เคยห่วงโลกมนุษย์ เวลาที่หลวงปู่เบื่อหน่ายโลกมนุษย์ เห็นสิ่งเดียวทางที่จะไปก็คือเมืองพระนิพพาน จึงปรารถนาจุดนั้นศรัทธากล้าเชื่อเลยว่าต้องไปถึงจุดนั้นแน่นอน แม้ละบรรพชาอุปสมบทแล้ว ถ้าเป็นไปได้เราจะไปแสดงอาบัติ ขอขมาพระพุทธเจ้าพระสงฆ์อยู่ที่มหาปรินิพพานเพราะพระในโลกมนุษย์ศีลไม่บริสุทธิ์ หลวงปู่ปานนั่นที่ลูกถามนี่ที่เขียนถามธรรมะนี่ หลวงปู่ปานนั่นนะลูกนะ หลวงปู่ถือว่าไม่มีใครบริสุทธิ์พุทธผ่อง ก็แค่นั้น ก็เห็นอย่างนี้ มีแต่อวดอุตริมนุษยธรรมมากกว่าหลวงปู่เลยตัดสินปัญหาตั้งแต่เป็นฆราวาสแบบนี้แหละ และไม่คิดจะคบหาสมาคมกับใครปฏิบัติอย่างเดียวปฏิบัติอย่างเดียวใครจะว่าเราบ้าเราบังเราไม่สนใจสนใจแต่ว่าพระพุทธเจ้ายอมรับเราหรือไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆมีมรณสติมีการพิจารณากายด้วยความเบื่อหน่ายร่างกายนี้จะตลอดเวลาเวลาเวลา เวลาตายจักไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก หากไม่สามารถทรงมรรคทรงผล จะไปเกิดในเทวโลกหรือพรหมโลกรู้ตัวว่าเกิด พระตั้งสติภาวนาละกิเลสทั่วไปเลยตรงนั้นจบ หลวงปู่คิดอย่างนี้ ถ้าลูกต้องการ ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกจะสามารถบรรลุธรรมขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงสูงสุด ลองนำปฏิปทาที่โสสุโสเป็นโสตายหลวงปู่ไปใช้ดูสิลูก ถ้าธาตุเข้ากันได้ มันก็จะอาจก็จะหารก็จะลงกันปั๊บเลยล่ะ ถ้าเคยเป็นครูเป็นบากันมาก่อนย่อมที่จะลงกันได้อย่างรวดเร็ว ลองดูลูกหลวงปู่ทำมาเป็นฆราวาสจนจิตรวมใหญ่ เห็นไหมล่ะ นั่นแหละเวลาที่ขึ้นจากนรกมานี่เขาเอามาส่งแล้วนี่ว่าจะมาบวชเอาจริงเอาจังเลยตอนนี้นี่แหละ นั่นแหละจนสามจนจิตรวมใหญ่เป็นพละกำลังจึงจะบอกเต็มภูมิได้ จะจะพูดเต็มภูมิได้เลยว่าหรือเต็มปากได้เลยว่า นี่อินทรีย์เกก้าเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้าเกก้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะเมื่อจิตรวมใหญ่ปั๊บ เป็นพละกำลังใหญ่ เห็นโลกเป็นภาพขาวดำ ไม่มีสีสันใดๆหญิงชายเปรียบกับเปรียบเสมือน ภาพขาวดำเปรียบเสมือนผีดิบ ต้นไม้ใบหญ้า พวกที่พักที่อาศัยต่างๆบ้านเรือนเหมือนกับซาก ปรักหักพัง นี่เรียกว่าอินทรีย์แก่กล้า พละแก่กล้าด้วยความศรัทธา ตอนนี้อยู่ทั้งโลกไม่ได้หรอกลูก นี่ พระนิพพานแค่เอื้อมพระนิพพานแค่เอื้อม ตายเดี๋ยวนี้ขณะนี้ตายเลย เบื่อหน่ายโลกมนุษย์นี่ จะไปเกิดในเทวโลกภาวนาละกิเลสต่อเลยต่อเลยต่อเลยนี่หลวงปู่เป็นอย่างนี้ เข้าใจนะลูกเนาะถ้าอยากจะ เออถ้าไม่อยากจะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก อืมถ้าลูกลองเออลูกลองนำปฏิปทาของหลวงปู่ไปใช้ดูนะ อืม ลูกก็อาจจะใช้คำนี้นะ อืมบรรลุธรรมขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงและสูงสุดไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาลขอโมทนาลูกสาธุ